ค่ะ
วันนี้พบกับพี่แวร์ค่ะพี่น้อง
ไม่ใช่ยม
วันนี้เราจะมาให้ดูว่า
มาแนะนำ
มาแนะนำร้านที่อร่อยที่สุดในอำเภอหนองสองห้องนะคะ ก็คือตำบล คึมชา
ร้านส้มต
เป็นร้าน ตำเตี๋ยวปั่นนะคะ
ำร้านอะไรนะตำอะไรนะลูก
ตำ
เตี๋ยวปั่น
อยู่ที่พิกัดบ้านน้อง กรุงมาแล้วตำซั่วสำหรับ เด็ก
เด็กมาเอาให้นะคะ เด็กเอาให้ค่ะ เด็ก
ตอนนี้มีเมนูอะไรบ้าง อันนี้คือเหลาทะเล อันนี้จะเป็น
ไม่กิน
ตำตีน อันนี้ ตำลาว
แม่มีไส้พริกบ้าง
มะละกอกรอบมาก อันนี้จะเป็นตำซั่วกุ้ง
แม่จ๋าอันนี้ใส่พริกไหม
นะคะ สำหรับเด็กๆไม่ใส่ค่ะ กินได้เลยค่ะ
อ้าวเมื่อใส่
รสชาติเผ็ด
รสชาติแซ่บนัว พิกัดอยู่ที่ไหนนะคะ เด็กๆพิกัดอยู่ที่ไหนนะ เด็กๆพิกัดอยู่ที่ไหนคะน้องเมย์อร่อยไหมคะ
พี่อร่อยจริงด้วย
ใช้ช้อนหนูด้วยลูกอ่ะช้อนหนูด้วยค่ะ ใช้ช้อนด้วยค่ะหนู ใช้ช้อนด้วยค่ะ
ว้าวแซ่บแซ่บแซ่บ
ลองชิมดู
แม่เอาน้ำมาหน่อย
กุ้งตัวโต
กุ้งตัวโต
นี่ไงพี่เบนกูก็ตัวโตเหมือนกันตอนเนี้ย ว้าวแซ่บๆเลยนะ คนหลอกกินดูนะอร่อยมากเลยกุ้ง
เป็นไงเผ็ดไหมคะ กินได้ไหม
ไม่เผ็ดค่ะ
กินได้ไหมคะ
สำหรับเด็ก
น้องเมย์
สำหรับ
ขอเครื่องน้องเมย์มาเปิดดนตรีหน่อย
สำหรับเด็ก น่านะแม่ สำหรับเด็กไม่ใช่ผู้ใหญ่นะคะ
อร่อยไหมคะ
เออค่ะ
ผู้ใหญ่ก็กินได้แต่ว่าไม่รู้จะอร่อยไหม
ไปเปลี่ยนยางเขาต่ออีกร้านยางมาเดินเนี่ย
นะ
จะมีตำเหลานะคะนี่เหลาอร่อย นี่
ก๋วยเตี๋ยว
รสชาติตำเตี๋ยวปั่นที่พิกัดอยู่บ้านหนองกรุงอำเภอหนองสองห้องนะคะ ร้านแนะนำ ลองมา อร่อยไหมคะเด็ก
เหมือน ปากเหมือนเผ็ดๆอ่ะ
ๆ ไม่เป็นไรก็นิดเดียวมันแค่เด็กน้อยไงลูก
มีด้วยของภาษา อุ้ย
ก็ไม่ต้องเอาของเห็ด
วางนี่แปลกไปไหน
เนื้อนี่ไว้ไหน
ก็วางไว้จานตัวเองค่ะ
แม่
ต้องวางจานตัวเองค่ะ จะไปจานคนอื่นไม่ได้ อร่อยไหมคะ น้องเมย์เอาเสื้อขึ้นอีกหน่อย น้องเมย์เอาเสื้อขึ้นอีกหน่อยสิ น้องเมย์ยกเสื้อขึ้นอีกสิลูก ข้างหน้า One, two, three.
คนเลยพี่เวเนี่ยก็ตัวนี้ เราจะเอากุ้งให้หมดเพราะว่าแซ่บ
พอแล้ว
แซ่บ
นี่เดียวนี่
ว่าได้ละ
สวัสดีค่ะป้าแมว โอ้ ป้าแมวมาแล้ว ป้าแมวคนสวยมาแล้ว
เจ้าหญิงแหม
สวัสดีค่ะ ป้าแมวคนสวยมาแล้ว สวัสดีค่ะ
ป้าเด้ เอาแก้วไปนี่
อันนี้แก้วป้าเขาเตรียมไว้แล้ว มาช้า
ป้ามันสิบ่มานำ ก็ได้ชาเขียวมาสองแก้ว
ไม่เป็นไร เขาไม่กินหรอก เขากินของแม่เลย
ป้าชุดนะคือสวย
ของป้าแมวสวยไหม โอ้ สวยมากเลยวันนี้ มาดาม มาดามออสเตรเลีย
พ่อกับผู้ใด
ไม่ได้คุยค่ะ เขาใส่ลง YouTube